จากบ้านเขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนั้นจะพลิกชีวิตเขาไปตลอดกาลแม่ที่เขาทำรา้ายเธอมีความลับซ่อนเอาไว้ที่เขาไม่เคยรู้หนึ่งเดือนหลังจากนั้นเขาค้นพบความจริงที่ทำให้โลกของเขาพังทลายคุณจะจินตนาการได้ไหมว่าอะไรที่แม่เขาทิ้งไว้ให้ติดตามเรื่องราวสุดช็อบนี้ในวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างบ้านสองชั้นเสียงใบไม้แห้งกระทบพื้นดังกรอบแกรบ อากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบแม่ยืนอยู่หน้าประตูพร้อมกระเป๋าเก่าๆใบหนึ่งลูกชายยืนแขนกอดอกมองแม่ด้วยแววตายเย็นชาแม่ไปอยู่ที่อื่นเถอะบ้านนี้ไม่ใช่ของแม่แล้วน้ำตาแม่ไหลลงมาช้าๆแต่ไม่พูดอะไรเธอเดินออกจากบ้านอย่างเงียบงนันรองเท้าเก่าของเธอฝ่าฝุ่นบนพื้นถนนลูกชายปิดประตูเสียงดังโดยไม่หันกลับไปมองหนึ่งเดือนผ่านไป ภายในบ้านเริ่มรู้สึกเงียบเกินไปไม่มีเสียงเปิดปิดประตูตอนเช้าไม่มีใครถามว่าอยากกินข้าวหรือยังไม่มีแม้แต่กลิ่นหอมของแกงส้มที่เคยคุ้นเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกระดาษเอกสารบนโต๊ะกระจัดกระจายในวันนั้นเขาเปิดกล่องไม้เก่าใต้เตียงแม่ภายในมีจดหมายฉบับหนึ่งกระดาษเหลืองกรอบตามการเวลาเขาค่อยๆค,คลี่จดหมายอ่าน ถึงลูกชายที่แม่รักน้ำเสียงของแม่เหมือนดังขึ้นมาในหัวทันทีทุกคำเขียนด้วยลายมือสันสแม่บอกเล่าเรื่องทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ใต้บ้านหลังเก่าในสวนลึกที่ดินหลายไร่ทองคําแท่งและสมุดบัญชีที่ไม่เคยมีใครรู้ลูกชายหน้าซีดมือสั่นเขารีบไปยังบ้านสวนที่แม่เคยใช้เวลาอยู่คนเดียวประตูไม้ส่งเสียงเอียดเมื่อเขาเปิดเข้าไปกลิ่นอับชื้นประทะจมูกทันที พื้นไม้ส่งเสียงทุก,ก้าที่เขาเดินเขาเดินตรงไปที่ห้องนอนแม่ที่มุมห้องมีกระดานไม้ที่ดูเหมือนเพิ่งเคลื่อนย้ายได้เขาดึงมันออกมาพบช่องลับขนาดใหญ่ภายในมีหีบเหล็กขึ้นสนิมอยู่ใบหนึ่งมือของเขาสั่นเมื่อเปิดฝาออกภายในหีบมีถุงผ้าหลายใบวางเรียงอย่างเป็นระเบียบเขาหยิบถุงใบแรกออกมาเปิดดูอย่างระวังภายในเต็มไปด้วยทองแท่งขนาดเล็กแวววาวแม้ในความมืด ดวงตาเขาเบิดกว้างลมหายใจสะดุดหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอกเขาเปิดถุงต่อไปพบเอกสารที่ดินหลายแปลงชื่อเจ้าของคือแม่ของเขาบางแปลงอยู่ใจกลางเมืองบางแปลงติดแม่น้ำเขารู้สึกเหมือนพื้นห้องเริ่มหมุนความรู้สึกผิดทาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นยักย้ายเสียงแม่ดังขึ้นในหัวอีกครั้งแม่ไม่ต้องการอะไรจากลูกนอกจากความรักและความเคารพ เขาสุดลงกับพื้นมือกุมหัวแน่นน้ำตาที่ไม่เคยไหลตลอดเดือนที่ผ่านมาไหลอับแก้มความเย็นในห้องเหมือนกลายเป็นน้ำแข็งความเงียบไม่ใช่แค่งเงียบแต่คือการลงโทษสายตาเขาจ้องไปที่หีบเหล็กตรงหน้าแต่ความรู้สึกตอนนี้ไม่ใช่ความดีใจมันคือความม่างเปล่าที่กัดกินหัวใจอย่างช้าๆเขารู้แล้วว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ได้อยู่ในหีบเหล็กนั้นแต่เป็นคนที่เขาไล่ออกไปจากชีวิต เขาเอื้อมมือไปปิดฝาหีบอย่างช้าๆเสียงเหล็กกระทบกันก้องในหูเขานั่งอยู่ตรงนั้นไม่ลุกไปไหนข้างนอกฝนเริ่มตกหยดน้ำกระทบหลังคาดังเบาๆเหมือนเสียงสะอื้นของใครบางคนที่ไม่มีใครได้ยินเขาหยิบจดหมายแม่ขึ้นมาอีกครั้งอ่านข้อความสุดท้ายที่แม่เขียนไว้ด้วยหมึกจางๆวันหนึ่งลูกจะเข้าใจว่าสิ่งที่แม่ให้ไม่ใช่ทองแต่คือหัวใจ เขาหลับตาลงน้ำตาไหลเงียบๆบ,บนใบหน้าที่เปียกฝนและเสียใจเสียงฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดเรากับท้องฟ้าเองก็ร่วมร้องให้ไปกับเขาเช่นกันเงาของชายคนหนึ่งยังคงนั่งอยู่ในห้องนั้นพร้อมกับความรู้สึกที่เขาจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิตเช้าวันถัดมาแสงแดดส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าฝุ่นลอยวนในแสงราวกับเตือนให้เขาจําอดีตเขานั่งนิ่งอยู่ที่เดิมทั้งคืนภาพแม่เดินจากไปยังวงเวียนอยู่ในหัว เขาลุกขึ้นเดินออกจากห้องเท้าก้าวผ่านทางเดินแคบๆในบ้านสวนที่เคยอบอุ่นสายตากวัดมองไปทั่วเห็นร่องรอยการดูแลของแม่แจกันดอกไม้แห้งถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบผ้าปูโต๊ะถูกพับเก็บอย่างเรียบร้อยเขาเอื้อมมือแตะมันเบาๆราวกับสัมผัสแม่อีกครั้งภายในลิ้นชักเล็กข้างโตะมีรูปถ่ายใบหนึ่งเป็นภาพเขาในวัยเด็กยืนข้างแม่ที่กำลังยิ้มกว้าง แม่ในรูปใส่เสื้อผ้าเก่าๆแต่แววตาเต็มไปด้วยความรักเขาหยิบรูปขึ้นมาแนบอกเสียงสะอื้นหลุดจากปากโดยไม่รู้ตัวมือที่เคยผักสายตอนนี้สั่นเทาเพราะคิดถึงเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากฎหมายเลขที่คุ้นเคยแม้ไม่แน่ใจว่าแม่จะรับหรือไม่เสียงสายเรียกดังขึ้นหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งหัวใจเขาเต้นแรงราวกับรอคำพิพากษา จากนั้นเสียงผู้หญิงสูงวัยก็ดังขึ้นทางสายฮัลโหลเขานิ่งไปครู่หนึ่งเสียงในลำคอเหมือนติดอยู่แม่ผมผมขอโทษปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะมีเสียงถอนหายใจเบาๆแม่ยังอยู่ที่เดิมลูกแม่ไม่เคยไปไหนไกลาจากลูกเลยเขาหลับตาแน่นน้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะเสียใจแต่เพราะยังมีโอกาสให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาก้มมองรูปในมือแล้วเดินออกจากบ้านสวนช้าๆสายลมยามเช้าโอบรัดร่างเขาเหมือนอ้อมกอดของแม,งแม่เขารู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อไปเขาขึ้นรถด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยแรงผลักดันถนนสายเดิมที่เคยขับไล่แม่ออกไปบัดนี้กลายเป็นเส้นทางของการกลับใจต้นไม้สองข้างทางโอนเอ็งไปตามแรงลมเหมือนพยักหน้าให้กำลังใจแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกระจกหน้าสะท้อนเข้าดวงตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เขาขับผ่านตลาดเก่าผ่านป้ายชื่อหมู่บ้านที่คุ้นเคยจนกระทั่งถึงบ้านไม้หลังเล็กๆที่อยู่ท้ายซอยประตูไม้เก่าที่ยังเหมือนเดิมสีละกร่อนจากแดดและฝนเขาลงจากรถเดินไปช้าๆด้วยหัวใจที่เต้นแรงเสียงสุนัขเห่าจากข้างบ้านเหมือนเตือนเจ้าของว่ามีคนมาเขาหยุดยืนหน้าประตูสูดหายใจลึกมือเอื้อมไปเคาะเบาๆสามครั้งเสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามาจากด้านในประตูค่อยๆเปิดออก แม่ยืนอยู่ตรงนั้นร่างผอมบางกว่าเดิมแต่สายตาอ่อนโยนยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาทันทีมีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายเขาคุกเข่าลงมือกุมมือแม่แน่นแม่ผมขอโทษจริงๆผมผิดไปหมดมือของแม่ลูปศีรษะเขาเบาๆไม่มีคำตำหนิไม่มีคำว่าทำไมมีเพียงเสียงอ่อนโยนที่เขาโหยหามาตลอดเดือน แม่ให้อภัยลูกเสมอหัวใจเขาราวกับถูกปลดพันธนาการอ้อมกอดของแม่คือที่ปลอดภัยที่สุดในโลกใบนี้แสงแดดอบอุ่นตกกระทบบนไหล่ทั้งสองและในวินาทีนั้นเขารู้แล้วว่ามรดกแท้จริงของแม่ไม่ใช่ทองคำหรือที่ดินใดๆแต่คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความรักที่ไม่มีวันจากไปไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามแม่พาเขาเข้าไปในบ้าน กลิ่นอาหารที่คุ้นเคยลอยมาแต่จมูกกลิ่นข้าวสวยร้อนๆกลิ่นต้มจืดที่เคยกินตั้งแต่เด็กห้องครัวเล็กๆยังเหมือนเดิมทุกอย่างต้นไม้เก่าเก็บรอยขีดข่วนจากอดีตไว้อย่างซื่อตรงแม่ตักข้าวใส่จานส่งให้เขาโดยไม่พูดอะไรเขารับไว้ด้วยสองมือรู้สึกถึงน้ำตาคลอเบ้าอีกครั้งทุกคำที่กินเข้าไปราวกับปืนความทรงจำคืนมาเสียงช้อนกระทบจานดังแผ่วเบาแต่ในใจเขากลับดังก้องเหมือนระฆังใหญ่ มันคือเสียงของการให้อภัยเสียงของบ้านที่ต้อนรับเขากลับมาอีกครั้งหลังมื้ออาหารแม่ยกกล่องไม้ใบเล็กออกมาจากห้องนอนกล่องเดิมที่เคยใส่พวงกุญแจริบบิ้นและของเล็กๆที่ไม่มีราคาแม่เปิดกล่องหยิบสมุดเล่มหนึ่งยื่นให้แม่เขียนบันทึกไว้ทุกวันตอนอยู่คนเดียวเขารับสมุดมาถือไว้แน่นเปิดหน้าแรกพบข้อความที่เขียนด้วยลายมือสันสวันนี้ลูกเล่แม่ออกจากบ้านแม่ร้องให้จนหลับไป มือเขาเริ่มสั่นน้ำตาไหลเปื้อนหน้ากระดาษเขาอ่านต่อไปหน้าแล้วหน้าเล่าทุกวันแม่เขียนถึงเขาทั้งความหงใยใความเจ็บปวดและคำอธิษฐานให้ลูกพบทางที่ดีไม่มีสักบรรทัดที่แม่เกลียดเขามีแต่ความรักที่รอคอยและให้อภัยเขาปิดสมุดลงกอดมันไว้แน่นเหมือนกอดหัวใจของแม่แม่ลูบหลังเขาเบาๆเ,เหมือนเมื่อตอนเขายังเป็นเด็กน้อยไม่เป็นไรลูกเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แสงเย็นยามเย็นทอดเงาผ่านหน้าต่างเสียงนกจากต้นไม้ใหญ่หลังบ้านเริ่มบรรเลงเสียงเพลงเบาๆบ้านหลังเล็กอบอวนด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยหายไปและในช่วงเวลานั้นเขารู้แล้วว่าบ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่คือที่ที่หัวใจถูกเยียวยายอย่างแท้จริงเย็นวันนั้นเขานั่งกับแม่บนระเบียงหลังบ้านลมโชยเบาๆกลิ่นดินหลังฝนลอยมาแต่จมูกเสียงใบไม้ไหวคลอไปกับเสียงจิ้งหรีดยามคำ่ำ เขามองหน้าแม่ช้าช้าเห็นริ้วรอยที่ลึกขึ้นจากวันที่เคยจำแต่แววตานั้นยังอ่อนโยนเหมือนวันแรกที่ลืมตาดูโลกแม่ให้ผมดูแลแม่บ้างนะแม่ยิ้มไม่ตอบอะไรเทียงวางมือบนหลังมือเขาอย่างอบอุ่นเวลาผ่านไปหลายวันเขาเริ่มปรับปรุงบ้านหลังเล็กด้วยมือของตัวเองเปลี่ยนหลังคาเก่าให้ไม่รั่วซึมทาสีหน้าต่างที่เริ่มผุพัง ซ่อมรั้วไม้หน้าบ้านที่เอียงเอียงให้ตรงอีกครั้งทุกเช้าเขาตื่นก่อนแม่หุงข้าวล้างถ้วยแม่มองเขาเงียบเงียบด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความสุขขึ้นหนึ่งขณะนั่งอ่านสมุดบันทึกของแม่อีกครั้งเขาพบข้อความที่ทําให้ใจเต้นแรงแม่ฝากเงินไว้ในบัญชีอีกเล่มหนึ่งเพื่ออนาคตของลูกหากวันหนึ่งเขาเข้าใจเขารีบค้นหาสมุดบัญชีที่แม่เคยเก็บไว้ในตู้เจอสมุดธนาคารเล่มเล็กที่จะน่าชื่อเขา ยอดเงินภายในมากเกินกว่าที่เขาคาดคิดแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทําให้เขานิ่งงนันมันคือความตั้งใจของแม่ที่เฝ้ารอวันลูกจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองเขาหยิบโทรศัพท์กดเบอร์ของบริษัทที่เขาเคยทํางานผมอยากสมัครงานใหม่ครับไม่ใช่เพื่อผมเพื่อให้แม่ภูมิใจปลายสายรับฟังด้วยความสนใจวันต่อมาเขาใส่เสื้อเชิ้ตตัวเก่าที่แม่รีดไว้ให้ตั้งแต่วันก่อนแม่เดินมาส่งหน้าบ้านยิ้มเล็กๆ ไม่ว่าแม่จะมีหรือไม่มีอะไรแม่ก็ภูมิใจในลูกเสมอเขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่พผอดแม่อีกครั้งแน่นยิ่งกว่าครั้งไหนไหนเพราะวันนี้เขาไม่ได้เพียงกลับบ้านแต่เขากลับมาเป็นลูกชายคนเดิมของแม่ลูกชายที่เข้าใจว่ารากของชีวิตไม่ได้อยู่ในทรัพสมบัติแต่อยู่ในคนคนหนึ่งที่เรียกว่าแม่หลายเดือนผ่านไปชีวิตของเขาค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดี เขาได้ง,งานใหม่ในบริษัทเล็กๆใกล้บ้านเงินเดือนไม่มากแต่เพียงพอสำหรับดูแลแม่และซ่อมแซมบ้านทุกเย็นเขากลับมาทานข้าวกับแม่ที่โต๊ะไม้ตัวเดิมหัวเราะกับเรื่องเล็กๆที่เคยละเลยในอดีตแม่ดูสุขภาพดีขึ้นรอยยิ้มกลับมาเต็มใบหน้าบางคืนเขานั่งอ่านหนังสือข้างแม่ที่ถักไหมพรมอยู่บนเก้าอีโยกเงาไฟอ่อนๆจากคมส่องใบหน้าของแม่อย่างอบอุ่นเขารู้ว่าเวลาของแม่อาจเหลือไม่มาก แต่ทุกวินาทีที่มีคือของขวัญที่เขาจะไม่ยอมเสียไปอีกวันหนึ่งเขาพาแม่ไปที่สวนหลังบ้านใต้ต้นมะม่วงที่เคยปลูกด้วยกันตอนเด็กเขาหยิบกล่องไม้เล็กๆที่ซ่อนไว้ใต้ดินออกมาแม่มองด้วยความสงสยัยภายในกล่องมีสมุดเล่มใหม่เขาเขียนด้วยลายมือตัวเองทุกหน้าเป็นบันทึกของเขาถึงแม่ถึงความเสียใจความรักและคำสัญญาแม่ครับต่อจากนี้ผมจะไม่ให้แม่เขียนบันทึกคนเดียวอีกแล้ว แม่ยิ้มน้ำตาซึ่ไม่พูดอะไรเพียงอกกอดเขาแน่นและในอ้อมกอดนั้นไม่มีอดีตไม่มีการให้อภัยไม่มีคำว่าผิดมีเพียงความรักที่สมบูรณ์บริสุทธิ์และไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเขามองใบไม้ที่ปลิวตามลมแสงเย็นของดวงอาทิตย์สุดท้ายของวันทาบลงบนผิวโลกเขารู้แล้วว่ามรดกแท้จริงของแม่ไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่มันคือเวลาที่มีค่าและหัวใจที่ไม่เคยหยุดรักลูกเลยแม้สักวันเดียวค่ำคืนนั้นเขาเข้านอนช้ากว่าปกตินั่งมองแสงไฟจากบ้านข้างๆที่ดับไปทีละดวงบ้านทั้งหลังเงียบสงบมีเพียงเสียงลมหายใจของแม่จากห้องข้างๆเสียงที่เคยชินมาตั้งแต่เด็กเสียงที่เคยลืมไปว่ามีค่าแค่ไหนเขาหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มบางๆบ,บนใบหน้าเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดสาดผ่านผ้าม่าน เขาตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นเดินไปเคาะประตูห้องแม่เบาๆแม่ตื่นยังครับเดี๋ยวผมทําข้าวต้มให้เงียบไม่มีเสียงตอบกลับเขาเคาะอีกครั้งคราวนี้แรงขึ้นแม่หัวใจเขาเต้นถี่โดยไม่รู้ตัวมือหมุนลูกบิดเปิดประตูเข้าไปช้าๆแม่ยังนอนอยู่บนเตียงท่าทางสงบใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเหมือนฝันดี เขาเดินเข้าไปใกล้เรียกเบาๆข้างหูแม่ตื่นเถอะครับแม่ไม่ขยับมือเขาเอื้อมไปจับมือแม่เย็นเย็นกว่าที่เคยหัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะเขาสุดลงข้างเตียงกุมมือนั้นไว้แน่นน้ําตาไหลออกมาอย่างไม่อาจห้ามแม่ครับผมยังไม่ได้ตอบแทนแม่เลยห้องทั้งห้องเงียบกริบมีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆจากชายคนหนึ่ง ที่เพิ่งเข้าใจว่าความรักของแม่ไม่เคยรอใครนานนักและเมื่อเขาพร้อมที่จะเป็นลูกที่ดีแม่ก็ได้จากไปอย่างสงบในยามที่หัวใจของลูกกลับมามีความรักอีกครั้งหลังจากวันนั้นบ้านทั้งหลังเงียบลงอย่างจับใจไม่มีเสียงตะโกนเรียกตอนเช้าไม่มีมืออุ่นๆยื่นถ้นวยข้าวต้มให้เขาอีกแล้วเขานั่งอยู่หน้าหิ้งพระรูปถ่ายของแม่ในกรอบไม้เล็กๆตั้งอยู่ตรงกลาง ใบหน้าที่ยิ้มอ่อนโยนยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ตอนนี้แม่อยู่ในความทรงจำเขาจุดทูกช้าๆมือสั่นเล็กน้อยกลิ่งควันลอยคลุ้งไปทั่วห้องแม่ครับผมอยู่นี่แล้วอยู่ที่ที่แม่เคยรอสายตาเขาแน่นิ่งไปที่รูปถ่ายและวางมือไว้บนนอกตัวเองผมจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเพื่อให้แม่ภูมิใจวันเวลาผ่านไปเขายังดูแลบ้านหลังเดิม ปลูกต้นไม้หลังบ้านดูแลสวนเหมือนที่แม่เคยทำเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มเรียกเขาว่าที่ชายใจดีเขาเริ่มสอนหนังสือให้เด็กยากจนตอนเย็นๆแล้วเรื่องแม่ให้พวกเขาฟังเล้วเรื่องความรักที่ไม่เคยเห็นแก่ตัวทุกคําที่เขาพูดออกไปเหมือนแม่ยังอยู่ข้างๆหนึ่งปีผ่านไปเขาเปิดมูลนิธิเล็กๆใต้ชื่อรอยยิ้มของแม่เพื่อช่วยเหลือคนที่หลงทางเหมือนเขาในอดีต เขาแข็งแรงขึ้นอ่อนโยนขึ้นและแม้บางวันจะยังมีน้ำตาแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจอีกต่อไปมันคือหยดน้ำใจของลูกชายคนหนึ่งที่ได้กลับมาเป็นคนดีด้วยหัวใจของแม่ที่ไม่เคยจากไปจริงๆนในคือหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆของมูลนิธิเขาเปิดสมุดบันทึกของแม่ที่เขาเคยอ่านมันยังคงอยู่ในกล่องไม้ไปเดิมที่เก็บไว้บนชั้นวางของ เขาหยิบขึ้นมาเปิดหน้าแรกอีกครั้งและพบข้อความที่เขายังจําได้ดีไม่ว่าลูกจะทําอะไรขอให้ลูกรู้ว่าแม่จะรักลูกตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาหยุดนิ่งอยู่กับคําเหล่านั้นน้ําตาที่เคยหลั่งออกมาเมื่อหลายเดือนก่อนตอนนี้ไม่ไหลแล้วมันคือความรู้สึกสงบที่ยิ่งใหญ่เขาวางสมุดลงและหันไปมองภาพถ่ายของแม่ที่วางอยู่บนโต๊ะดวงตาของแม่ในภาพดูอ่อนโยนราวกับกําลังมองเขาด้วยความรักที่ไม่มีวันหมด เสียงนาฬิกาในห้องดังเตือนให้เขารู้ว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความรักของแม่เขาลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างแสงดาวในค่ำคืนเปล่งประกายอยู่บนท้องฟ้าลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทำให้เขารู้สึกถึงการเยียวยาเขามองไปที่ท้องฟ้ากว้างใหญ่และในวินาทีนั้นเขารู้แล้วว่าแม่ยังคงอยู่ที่นี่ในทุกการตัดสินใจที่เขาทำในทุกการกระทำที่เขาพยายามให้ดีที่สุด เขาได้เริ่มต้นใหม่แล้วและในทุกๆวันที่เขาตื่นขึ้นมาเขารู้ว่าเขากำลังเดินตามรอยเท้าของแม่ผู้หญิงที่รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขถึงแม้วันนี้เขาจะไม่มีแม่อยู่ข้างกายแต่หัวใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความรักและบทเรียนที่แม่ทิ้งไว้และเขาจะไม่มีวันลืมมันจนวันสุดท้ายของชีวิตที่เขาจะยังคงทำทุกอย่างด้วยความรักที่แม่เคยให้เขา เช่นเดียวกับที่แม่เคยทำเพื่อเขาเรื่องราวนี้จึงจบลงที่นี่แม้เวลาจะผ่านไปความรักที่แม่มอบให้เขาก็ยังคงอยู่ในหัวใจทุกๆวันที่เขาทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นเขารู้สึกเหมือนแม่กำลังอยู่ข้างๆคอยสนับสนุนในบางครั้งเขายังได้ยินเสียงของแม่ในหูคำพูดที่แม่เคยบอกเขาเสมอไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนให้ทำสิ่งที่ถูกต้องเขาไม่เคยลืมคำสอนเหล่านั้น และในตอนที่เขาเริ่มมีครอบครัวของตัวเองเขาก็ใช้บทเรียนที่แม่สอนเขามาทําหน้าที่เป็นพ่อที่ดีที่สุดพ่อที่ให้ความรักแก่ลูกเหมือนที่แม่ให้กับเขาและทุกๆคืนหลังจากลูกหลับเขาจะนั่งเงียบๆคิดถึงแม่เขายังไม่เคยหยุดคิดถึงเธอแม้วันเวลาจะผ่านไปแม้จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตแต่เขาก็รู้ว่าแม่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งและแม่จะอยู่ในใจเขาตลอดไป ทุกคำพูดทุกความทรงจำทุกการกระทำมันจะคงอยู่ตลอดไปเขายิ้มให้กับตัวเองในความมืดของห้องรู้ว่าแม่ยังคงอยู่ในทุกๆสิ่งที่เขาทำและในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองหรือการมีสิ่งที่เป็นของตัวเองแต่คือการให้และการให้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดและนั่นคือมรดกที่แม่มอบให้เขามรดกที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเขาจะยังคงทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้และแม่จะยังคงอยู่ในหัวใจเขาตลอดไปจบในช่วงเวลาหนึ่งปีหลังจากที่แม่จากไปเขายือนอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเองข้างต้นมะม่วงที่แม่เคยปลูกไว้ตอนนี้มันสูงใหญ่ขึ้นมากกลายเป็นที่พักพิงให้กับนกและมแมลงมากมายเขายืนมองต้นไม้ที่แม่เคยดูแลอย่างรักใคร่ดวงตาของเขาเต็มไปได้วยความอบอุ่นและความคิดถึง แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความสงบเขาไม่ได้ร้องให้เหมือนตอนที่สูญเสียแม่ตอนนี้เขาเรียนรู้ที่จะยอมรับและใช้ชีวิตต่อไปเขาก้มมองมือของตัวเองที่ตอนนี้เต็มไปด้วยงานที่ทุ่มเทให้กับมูล,ลนิธิงานที่เขาเริ่มต้นเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆตามที่แม่เคยสอนเขาแม่คงภูมิใจในตัวเราเขาพึมพำเบาๆสายลมเย็นพัดผ่านมาคล้ายจะพัดเอาความคิดถึงทั้งหมดไปปล่อยทิ้ง เสียงนกร้องจากต้นไม้ใหญ่เสียงที่เคยคุ้นเคยมันทําให้เขารู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ใกล้ๆไม่ใช่แค่ในความทรงจําแต่ในทุกสิ่งที่เขาทําทุกความคิดที่เขามีทุกการกระทําที่เขาสร้างขึ้นเขามองไปที่ภาพถ่ายของแม่ที่ยังตั้งอยู่บนโต๊ะข้างๆรอยยิ้มของแม่ยังคงทําให้เขารู้สึกถึงความรักที่ไม่เคยหมดสิน้นเขายิ้มให้กับตัวเองแล้วหันไปมองท้องฟ้าสีทองที่เริ่มเปลีป่ยนเป็นสีส้มอมแดง ขอบคุณครับแม่ที่ทําให้ผมเป็นคนที่ดีกว่านี้และในตอนนั้นเองเขารู้สึกถึงความสงบที่เติมเต็มหัวใจของเขาเขารู้ว่าแม้วันนี้แม่จะไม่ได้อยู่ข้างกายแล้วแต่เธอจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาตลอดไปความรักของแม่จะไม่จบสิน้นและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเขาจะยังคงทําทุกอย่างเพื่อให้แม่ภูมิใจด้วยความรักที่แม่มอบให้เขา มันจะเป็นมรดกที่เขาจะส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปเรื่องราวของแม่จะยังคงอยู่ในหัวใจของเขาจนวันสุดท้ายของชีวิตและเมื่อเวลานั้นมาถึงเขาจะไม่กลัวเพราะเขารู้ว่าแม่ยังคงอยู่กับเขาในทุกการกระทําทุกการตัดสินใจจนกระทั่งเขาได้พบกับความสงบที่แท้จริงและชีวิตจะยังคงเดินต่อไปด้วยความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้นจบ